สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกบัวดินสีขาวค่ะ สีขาวสีนี้นะคะ เธอชื่ออินสุราลัมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ดอกแล้วก็หัวของเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันกับว่านหอมดำที่มีอยู่ในไทยที่เป็นบัวดินสีขาวปากแตนะคะของไทยมากๆ เพียงแต่ตัวเนี้ยทรงเขาคล้ายๆจะเป็นปากแต่แต่ไม่ใช่นะคะ กลีบดอกเขาก็จะแบบ มนๆกว่าตัวขาวหอมนะคะ ใกล้เคียงค่ะ แต่ว่าไม่เหมือนนะคะ อันนี้เขาจะหวานละมุนกว่า ตัวสีขาวปากแตที่เห็นในไทยเยอะๆตัวนั้นเนี่ยเขาเรียกหอมดำนะคะ ว่านหอมดำนะคะ ส่วนตัวนี้เขาเรียกอินสุรารัมนะคะ ก็คือสังเกตง่ายๆเลยก็คือกลีบจะกลมกว่านะคะ แล้วก็ไส้ในดอกเห็นไหมเห็นชัดเลยว่าไส้ในดอกเนี่ยเกสรสีเหลืองแล้วก็ตรงกลางดอกเห็นไหมคะ สีเขียว เป็นขาวเขียวที่เห็นได้ชัดนะคะว่า สวยแล้วก็หวานมากๆเลย มีขายนะคะ หัวละ ยี่สิบ บาท ถ้าสมมุติว่าสนใจนะคะ ทักกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด วาย ยู เอ็น จี ค่ะ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ เรียกหาบัวดินสีขาวอินสุรารัมนะคะ ตัวนี้สวยหวานมากๆ เลี้ยงง่ายแล้วก็แตกหน่อเก่งค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ทักกันเข้ามาไม่ถูกว่าจะทำยังไงฝากเบอร์โทรไว้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าโทรกลับนะจ๊ะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ